คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกม Real Love นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะคะ เป็นรูปหัวใจนะ ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปผู้ชายนะคะ โอ้โห ทรงผมหล่อเหลาเอาเรื่อง ต่อไปตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปผู้หญิงนะคะ สีทองนะ ตามด้วยผู้หญิงหัวสีแดง แล้วก็ผู้หญิงหัวสีฟ้า สร้อยกล่องของขวัญนะคะ กุหลาบ จดหมาย AKQJ10 ตามลำดับเลยนะคะ scatter ลง 3 ตัวเข้า free game นะ ลายเดิมพันมีกัน 20 ราย วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 4,300 นะคะ มาลองปั่นกันเลยขออนุญาตไปที่ bet 10 ก่อนนะคะ เป็น bet ไล่เกลือนะ โอเคไล่เกลือกันไปสัก 10 หมุนเนาะ ไล่เกลือแล้วเราก็จะปังกันนะคะ วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่ากับเกม Real Love เกมนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะทุกคน ค่อนข้างแบบว่า มันค่อนข้างเกลือทุกคนแนทเคยปั่นแล้วไม่เคยแตกเลย โอเคค่ะ bet 10จบไปแล้วมากันที่ bet 20เลยนะคะ 30 หมุนค่ะทุกคนจัดบุยลุยไป ลุยกันเลยมา ตัว Y ต้องลุ้นให้ตัว Y ลงเยอะๆนะทุกคน มันจะเชื่อม แล้วมันก็จะมีการจ่ายนะอุ้ยนี่ไงผู้หญิงตัวแพง ผู้หญิงตัวแพงนะ หัวทองเมื่อกี้นี้ โอเคค่ะเหลือ19 หมุนนะ อุ้ยสีฟ้าสวยมากนี่ไง Y เชื่อมตรงกลางนะ อุ้ยปั่นเข้า free game bet 20 โคตรเร็วเลยทุกคน อย่างเร็วเลย โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย จะจ่ายหรือเปล่า PG นี่ปั่นเข้า free game ไวไม่ค่อยจ่ายนะทุกคนนะ จ่ายโคตรยากเลย โอ้ว้าวไปแล้ว2อัน ว้าวไปแล้ว2หมุน หมุนที่3โอเคบวก1 free spin มานะคะ เป็น8หมุนเนาะ ลุยกันต่อ โอ้สีฟ้าไม่มาแถว1โอ้เห็นไหมไม่จ่ายจริง แล้วมันจะจ่ายไหมนี่ โอ้สีฟ้าเห็นไหมขาดอีกแล้วแถว1นะ มันตอนนี้ยังโอ้เพิ่งเก็บตัวคูณนะ ว้าวไปประมาณ 6-7 หมุน บวก1 free spin มาอีกแล้ว บวกจังตังไม่จ่าย <laughs> โอ้ยสร้อยเสียดายมาก2หมุนสุดท้ายนะคะ โอเคอันนี้ได้ ละสร้อยมาไงจ่ายเพิ่งจ่ายมา70เป็นไปได้นะ โอเค ตอนนี้หมุนสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายผู้หญิงหัวสีฟ้าจ่ายนะคะ 312 รวมรางวัลแล้ว 436 นะ รางวัลรวมนะ โอเค เข้า free game ไวมันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือมันจ่ายเบามาก อุ้ยขอ free game อีกสักรอบได้ไหม มา 14 หมุนสุดท้ายนะคะ bet ยี่นะ โอ้ลุยกันต่อ ชึบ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  โอ้โอเค อุ้ย scatter มันมาทีละสองทีละสองนะทุกคนเนาะ ลุ้นตัวที่3ขอลงมาอีกรอบนึงนะแก้ตัวแก้ตัว โอเคค่ะ bet ยี่จบไปแล้วนะคะ ไปกันที่ bet 30เลยแล้วกัน จัดไป 30 หมุนเหมือนเดิมค่ะ ลุยกันเลย ปึ๊บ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  โอเค25หมุนสุดท้าย อุ้ยผู้หญิงสวยมากจ่ายนอกมา450นะหัวสีแดงเป็นทัวร์ที่แพงอันดับ2เลยนะ แต่ว่าสีทองมันจะอันดับ1อุ้ยหนูขอสีทองเต็มจอหน่อยได้ไหม16หมุนสุดท้ายค่ะ bet 30นะคะหัวแดงจ่ายอีกดอกหนึ่ง scatter ไม่ต้องลงมาหรอก2ตัวขอ3ตัวเลยลงมาเลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย9หมุนสุดท้ายค่ะ bet 30แล้วตอนนี้ ปึ๊บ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 4หมุน4หมุน โอเค จบแล้ว bet 30นะคะไปกันที่ bet 40ต่อเลย30หมุนเหมือนเดิมค่ะ ลุยลุยลุย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ my god ยังไงต่อดี อุ้ยสีฟ้าสีฟ้าลงดีเนาะได้มาอีก420โอเค20หมุนอุ้ยสีทองสวยมาก อุ้ยสีทองสวยมากเกือบเต็มจอเลยที่รัก3แถวหน้าลืมร่ำไปหมด มันลายมันสวยอยู่นะเกมเนี้ยคือมันลงมาลายมันหน้าตาเหมือนกันมันลงมาแบบว่าเป็นแถบๆเลยทุกคนดูดิ โอเคค่ะ bet 40ตอนนี้เหลือ9หมุนสุดท้ายนะคะ ปึ๊บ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 5 4 3 2 1ยังไงต่อ อุ้ย free game ไม่ลงเลยอ่ะคือลงมารอบเดียวจริงดิ โอเค bet 40จบไปแล้วไปกันที่ bet 50เลยนะคะไป30หมุนเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามันไม่เข้า free game หนูขอแบบแตกนอก big win แบบว่าใหญ่ๆสักดอกหนึ่งคืนทุนได้กำไรงี้อะไรงี้ โอเคค่ะ22หมุนสุดท้ายนะคะ bet 50แล้วนะตอนนี้ ปึ๊บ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  โหว้าวรัวๆอุ้ยเหลือทุนอยู่ 4,000 ทุกคน ทุนอยู่เลย 4,000 นะ แต่ว่าถือว่าลดไปไม่เยอะเท่าไหร่10หมุนสุดท้ายค่ะอุ้ยได้มา412มันก็จ่ายนอกมาเรื่อยๆอยู่นะเกมมันก็ไม่ได้แย่นะพูดถึง โอเค3หมุนสุดท้าย มันได้เปิดเทอร์โบแล้วล่ะ มันเหมือนช้าๆไง โอเคจบแล้วนะคะ bet 50ไปกันที่ bet 60ต่อเลย bet 60 30หมุนค่ะ อย่างละ30 30 free game มันต้องลงได้สิสักดอกหนึ่งมา ดอกแรกมันไม่จ่ายอ่ะเข้า free game bet ยี่มันไม่จ่ายนะว่าถ้าเข้าอีกรอบหนึ่งอาจจะจ่ายก็ได้นะ มันเกลือไปแล้วไม้แรกน่ะ17หมุนสุดท้ายค่ะ ปึ๊บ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  Real Love ค่าย PG ไม่ค่อยมีใครขอแนทนะในไลฟ์อ่ะ มันอาจจะเป็นเกมเกลือนะ คนแบบไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคค่ะ 4 หมุนสุดท้าย bet 60 ต่อไป bet 70 กันดีกว่า เราไปกันต่อเลย อุ้ยกุหลาบเสียดายมากที่รักดูกุหลาบกันดิ โอ้ขาดอีกแค่โอ้แถวหน้าแถวเดียวนะ จ่ายกันแถวหลังเลย เกมเหลี่ยม เกมเหลี่ยม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ bet 70 ตอนนี้เหลือ 24 หมุน อุ้ยเหลืออยู่ 2,100 แล้วอะทุกคน จะหมดไหมเนี่ย อุ้ย อู้เป็นอู้สวยมากเต็มจอเลยที่รัก โอ้ยแตกเลยดอกนี้เท่าไหร่เอ่ย อุ้ยเท่าไหร่เอ่ย จะได้เลิกหรือเปล่าดอกนี้นะคะ โอ้ my god โอ้โห สุดยอดเลย แตกนอกค่ะซูเปอร์ 4,700 โอเคได้เลิก เลิกเลยกำไรเลยทุกคนมีพกทุนมาที่ 4,300 นะคะ กำไรหลักพันอยู่นะ โอเค ถ้าใครชอบแนทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะ ใครอยากเห็นเกมไหนอยากดูเกมไหนคอมเมนต์ขอแนทเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กำไรทุกคนเป็นไปได้